สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็จะลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าลาภผลพูนทวีสิทธิ์โดยศิษย์หลวงพ่อเนืองว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วให้ศูนย์สามกับเจ็ดหกเนาะจ้าข้างล่างศูนย์สามตรงๆข้างบนเจ็ดหกออกตกกลับออกหกเจ็ดเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้ตามต่อจ้าเพิ่นว่าเด่นสี่ แปด เก้าว่าซั่นเนาะจ้าสองตัวเพิ่นมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า เก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าห้าจากแนวทางศิษย์หลวงพ่อเนืองว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจัดไปสิบหน่วยบนแบบเสียวๆครับว่าสั่นจับดีๆมีเฮว่าสั่นจากแนวทางสิบหน่วยล่างของอาจารย์แปะประมาณนี้ว่าสั่นเนาะจ้างวดที่แล้วเจ็ดกับแปดว่าสั่นได้เจ็ดเนาะจ้า ได้เจ็ดว่าสั่น มาหลักหน่วยบนเนาะจ้างวดนี้ห้ากับหกว่าสั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าห้ากับหกมาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลักสิบกะหลักหน่วยข้างเทิงผู้ใดมีอีกตัวใดตัวหนึ่งดีก็จวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบ่มีชื่อเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเลขออกวันศุกร์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเลขเด่นมีหก สี่ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ฟันบนล่างหาว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นคือว่าจังซั่นผู้เนาะเลขมีแต่ว่าฟันเด่นบนล่างคือหางวดนี้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าติดตามพี่น้องจ้าหาสิมาอีกแม่นบ่พี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขดับประจำหลักร้อยบนเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ดับแปดหลักร้อยข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางสุมาอี้ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าสุมาอี้ล่างว่าซั่น วิ่งสี่ล่องเก้าว่าซั่นเนาะจ้าสองตัวล่างสุมาอี้เพิ่นมีสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สอง ชุดรองเพิ่นก็เป็นแปดเก้า แปดศูนย์ แปดสอง หกเก้า หกศูนย์และหกสองแต่ว่ายายไพศรีมักหกศูนย์จ้าสิไปหาลอตไว้จวดจาดไว้เนาะจ้างวดนี้มักหกศูนย์ข้างล่างเนาะจ้ามักซื่อๆจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดวิลัดเนาะจ้าพี่น้องจ้าเลขแลนข้างเทิงเพิ่นเนาะจ้างวดที่แล้วแลนข้างเทิงแปดว่าสั่นมาหลักร้อยเนาะจ้าออกแปดหกเจ็ดงวดนี้หามาแห้งอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าห้าข้างเทิงตัวเดียวกันแค้น มาได้ทุกหลักเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้จับคู่มีสองอาจารย์เนาะจ้าเพิ่นจับมาให้เฮาเบิ่งเนาะจ้าเนาะอันแรกเป็นแนวทางของแอดต้นจัดให้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าศิษย์ยาโมเนาะจ้าพี่น้องเนาะจับให้มีถ้าสองมาก็มีสองศูนย์ สองหก สามศูนย์ สามสี่ หกหก หกเจ็ด เก้าหนึ่งและเก้าห้าว่าซั่นอีกฝั่งทางนี้เพิ่นมีสองศูนย์ สองเก้า สามหก สามเก้า หกศูนย์ หกเก้า เก้าศูนย์และเก้าหกตรงกันอยู่แค่ชุดเดียวเนาะจ้ะสองศูนย์ว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์ประกอบว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าอาจารย์ประกอบงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าวิ่งหกกับเจ็ดเนาะจ้ะให้เจ็ดหกออกหกเจ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นมีมาบ่สนดับเด้อว่าซั่นเมื่อวานเพิ่นให้เลขแล่นมาเจ็ดกับแปดเนาะจ้ะงวดนี้มาเบิ่งชุดสามตัวเต็มของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะมีศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด แปด ห้า แปด สาม สอง แปด หกว่าซั่นสองตัวเพิ่นก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด แปดห้า แปดสาม แปดหก แปดหกและแปดสองจากแนวทางของอาจารย์ประกอบว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าไปต่อครับว่าซั่นแนวทางของอาจารย์อุทัยจันทร์มนตรีเนาะจ้ะพี่น้องล่างชุดเต็มว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามีสองแปด สามแปด หกแปด สองเก้า สองศูนย์ สามศูนย์และหกศูนย์ถ้ามาเก้าหลุดเก้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าถ้ามาเก้าเพิ่นเห็นหลายๆอาจารย์มามีเก้าเนาะจ้ะพี่น้องกะยายไพศรีมักคือหกศูนย์ข้างล่างอย่างเดียวเนาะจ้ะพี่น้องงวดนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขแห่งดวงดาวว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเนาะ แต้มสิบหน่วยบนล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามีสอง แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า หกว่าซั่นจ้าแปดล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นล่องเจ็ด แปดมาล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นว่ากะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า จากเด็กเด่นแห่ง ยูเรนัสว่าซั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้านี่แนวทางของยายแล่ว่าซั่นจ้าใบสมยายแล่เนาะจ้าตำนานเพิ่นเนาะเพิ่นให้มาจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นสองกับแปดเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นว่า สองตัวเพิ่นก็สามสองแปด เจ็ดสองหก แปดสองเจ็ด หนึ่งสามแปด ห้าหนึ่งสอง ห้าสาม ห้าสามสอง ศูนย์แปดสองและหกห้าแปดชุดสามตัวบนของยายแล่ว่าซั่นจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เลขแปดทิศหนึ่งเมษาว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเลขแปดทิศพิชิตความจนผู้ใดลอกแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เนาะจ้าเด่นเจ็ดกับสองว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามีเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สองศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สองหนึ่ง เจ็ดสาม สองสาม เจ็ดสี่ สองสี่ เจ็ดห้า สองห้า เจ็ดหก สองหก เจ็ดแปด สองแปด เจ็ดเก้า และสองเก้า จากแนวทางของเลขแปดทิศว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของธีรพัฒน์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเลขแลนข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้า สามตัวมาได้ทั้งสองตัวเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดที่แล้วให้ศูนย์หกแปด มาหกกับแปดมาคู่โตดข้างบนเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้เก้าแปดสี่มาได้ทั้งสองตัวเนาะจ้าพี่น้องเนาะกับพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านักคิดรุ่นใหม่ว่าซั่นจ้าเด่นสองตัวล่างสองตัวมาหนึ่งตัวว่าซั่นงวดที่แล้วหนึ่งสามหกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามาสามออกศูนย์สามเนาะจ้างวดนี้สามห้าแปดมาตัวว่าซั่นจ้าพี่น้องมาหนึ่งตัวถึงสองตัวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่านักคิดรุ่นใหม่ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าขอให้โชคดีต้อนรับสงกรานต์เด้อว่าซั่นเพิ่นบ่มีชื่อเนาะจ้าพี่น้องผู้ใดรู้จักแนวทางของเพิ่น ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีนำเด้อจ้าสัตว์บ่เนาะจ้าสามตัวเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าสามตัวเทิงเพิ่นให้มา ตัวเด่นเพิ่นเนาะจ้าสามเก้าแปดว่าซั่นจ้าพี่น้องตัวรองชุดรองกะเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง สามศูนย์เจ็ด สามหกหนึ่งอันนี้ก็ตัวเด่นคือกันจ้าสองเจ็ดหนึ่ง สองตัวบนล่างเก้าแปด หกหนึ่ง ห้าสาม เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่ง สองหกและศูนย์หนึ่งตัวเด่นเพิ่นจะเฮ็ดดอกจันไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของทรัพย์เศรษฐีว่าซั่นสองตัวเทิงเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าสองตัวเทิงมักกะจัดบ่มักกะผ่านว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าหนึ่งห้า สองห้า สามห้า เจ็ดห้า หนึ่งสาม สองสาม ห้าสามและเจ็ดสามจากแนวทางสองตัวเทิงทรัพย์เศรษฐีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่แนวทางของแอดต่อยบานนาหรือว่าแล้วตะดวง สองตัวบนว่าซั่นเด่นเด่นบนสองกับเก้าว่าซั่นเนาะจ้าสามตัวบนเพิ่นมีแบบนี้จ้าพี่น้องจ้าชัดบ่เนาะศูนย์แปดเก้า เก้าสี่ห้า หกสองห้า สองหนึ่งสาม สองตัวเพิ่นแปดเก้า แปดศูนย์ หกแปด หกห้า สี่หก หกเจ็ด สองหนึ่ง หนึ่งสามและเก้าสี่จากแนวทางแอดต่อยบ้านหน้าว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเบิ่งข้างเทิงแล้วมาเบิ่งข้างล่างเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องจ้าข้างล่างว่าซั่นจ้าเด่นสามกับเก้าเนาะจ้าแปดสาม เก้าห้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ หนึ่งสอง สองสาม สามหกและห้าเจ็ดจากแนวทางแล้วแต่ดวงแอดต้อยบ้านนาเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้านี่เพิ่นบอกว่าชุดเงินล้านว่าซั่นจากแนวทางของอาจารย์ตั้มมาตามสัญญาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเก้าสองเจ็ด สี่เจ็ดแปด สองตัวสองเจ็ด เจ็ดแปด สุดปราบเซียนวิ่งลูดสองกับเจ็ดบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของอาจารย์ตั้มมาตามสัญญาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้คน คนน้ำค่ำว่าซั่นน้ำค่ำคือน้ำดำบ่เนาะจ้าพี่น้องข้อค่อยกับดอเด็กคือกันค่าค่ะเพิ่นสั่นเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นให้แนวทางว่าซั่นเด่นสองว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเด่นหกเนาะจ้างวดนี้เด่นสองข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของ เขยเมืองเหนือว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นล่างงวดที่แล้วเข้าสามเนาะจ้าพี่น้องออกศูนย์สามงวดนี้เฮามาตามต่อเลยเนาะจ้าเพิ่นให้มาเด่นล่างศูนย์ สอง เจ็ด แปดมาตัวบ่หลักสิบกะหลักหน่วยจากแนวทางเขยเมืองเหนือว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าสามตัวเทิงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ห้า สาม สี่ ห้าสองเจ็ด ห้าสองเก้า สองตัวเทิงสามสี่สองเจ็ดและสองเก้าข้างล่างหกหนึ่งสามหนึ่งและเจ็ดหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของเพิ่นเด่นล่างเนาะจ้าพี่น้องจ้าเด่นล่างมาตรงว่าซั่นแต่บ่รู้ว่าเพิ่นซื้อหยังเนาะจ้ะงวดที่แล้วเข้าศูนย์สามเนาะจ้าพี่น้องหกคู่แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเพิ่นให้มาเก้าห้า เก้าหก เก้าแปด ศูนย์ห้า ศูนย์หกและศูนย์แปด ศูนย์หกแก้ภาษีก็มีติดตามมานำเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของลุงนินสายสิ่งเลขแลนข้างเทิงเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้วแลนข้างเทิงหกกับเจ็ดว่าซั่นจ้างวดนี้เจ็ดกับแปดมาโตว่าซั่นเนาะจ้าจากแนวทางของลุงนินสายสิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายใบสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้าว่าจะใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือยายไพศรีเป็นบ้าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าเนาะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า